โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันในการหาเงินออนไลน์กันอีกแล้วนะครับโดยเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยผมทำมาเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วนะครับผมมันก็ยังจ่ายดีอยู่นะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับผมแค่มีมือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถทำเงินได้แล้วนะครับผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยการถอนขั้นต่ำเนี่ยค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับถอนขั้นต่ำแค่สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ผมทำเงินมาแล้วเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับขั้นแรกเนี่ย ให้เพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆลงทะเบียนบัญชีนะครับกดตรงลงทะเบียนบัญชี จากนั้นให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลนะครับผมประกอบไปด้วย หมายเลขโทรศัพท์นะครับแล้วก็กดรับ โอ ที พี นะครับผมแล้วก็กรอกรหัสผ่านนะครับในการเข้าสู่ระบบ แล้วก็ตรงรหัสการเชิญนี้ให้ใส่ หกเจ็ดหกหนึ่ง นะครับผม <coughs> จากนั้นกดลงทะเบียนได้เลยครับ โอเคครับผมหลังจากที่เพื่อนๆลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะพบกับ pop-up นี้มันเด้งขึ้นมาก่อนเลยนะครับมันจะบอกว่าให้เราเนี่ยไปทำการทำภารกิจมือใหม่ให้สำเร็จสักก่อนนะครับผม ก็คือเป็นเหมือนการยืนยันบัญชีนั่นเองนะไม่งั้นเพื่อนๆจะไม่สามารถทำเงินได้นะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ภารกิจตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นกดไปที่หมวดไลน์นะครับผมมันจะมีภารกิจมือใหม่นะครับกดเข้าไปดูกัน แล้วมันก็จะมีบอกขั้นตอนการทำอย่างละเอียดนะครับจะมีอยู่สามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยมันจะให้เราแอดไลน์ไปหาแอดมินก่อนนะครับ แอดไลน์ไปเสร็จปั๊บ มันจะให้เราแจ้ง ไอ ดี ของแอปนะครับโดย ไอ ดี ของแอปนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดมาที่ของฉันนะครับนี่นะครับ มันจะอยู่ข้างล่างชื่อนะครับข้างบนตรงนี้นะ นี่นะครับผมให้เราแคปหน้านี้ไปก็ได้แล้วก็ส่งให้แอดมินเขานะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราแคปหน้าที่เราคุยกับแอดมินเนี่ย เอ่อเข้ามานะครับ เข้ามาในแอปนี้ <coughs> จากนั้นให้กรอก ไอ ดี ไลน์ ที่เราคุยกับแอดมินแล้วก็กดยืนยันนะครับ หลังจากนั้นก็รอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับบางทีอาจจะเร็วกว่านั้นนะแอดมินเขาก็จะทำการยืนยันบัญชีให้นะครับ แล้วเราก็สามารถทำเงินได้เลยนะครับผม แล้วหลักการทำเงินของแอปนี้นะครับมันก็จะมีภารกิจ ให้เราทำนะครับแล้วมันก็จะมีบอกว่า ให้เราทำอะไรยังไงนะครับมันจะมีตั้งแต่โพสต์คลิปวิดีโอนะครับลงบน YouTube หรือว่าจะเป็น กดไลค์แสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วตรงด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็นจำนวนเงินนะครับผมว่าภารกิจนี้ถ้าทำผ่านจะได้กี่บาทนั่นเองนะครับผมมีหลากหลายช่องทางเลยนะ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลยนะครับผม มีเยอะมากเลยนะครับโอเคแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้ไม่จำกัดเลยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขยันในการทำภารกิจนะครับผมมันจะมีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะอ่าอย่างตรงนี้นะครับ คุณสรุตนะครับ อาอาทิตย์นี้เนี่ยเขาทำไปแล้วห้าสิบแปดภารกิจนะครับ ถ้าเขา จบ ที่ที่หนึ่งเนี่ยหรือว่า หมดสัปดาห์เนี่ยวันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืนเนี่ยเขายังติดอันดับหนึ่งอยู่เขาก็จะได้รับเงินรางวัลเพิ่มไปอีก หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับผมโอเค มันจะมีอยู่สิบอันดับนะครับสำหรับคนไหนที่ขยันก็จะได้เงินเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็อีกหมวดหนึ่งจะเป็นหมวดการเชิญเพื่อนเนาะอันนี้ของผมก็จะอยู่ที่อันดับที่สี่นะครับ ก็หลังจากจบวันอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยถ้าใครเชิญเพื่อนได้เยอะที่สุดก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทไปด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค แล้วก็ ในส่วนของการถอนเงินนะครับอันนี้เป็นบันทึกการถอนของผมเนาะผมถอนมาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับโดยประมาณนะก็ทำมาเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วครับมันก็ ยังจ่ายตรงอยู่นะครับไม่เกินหนึ่งวันนะครับ ก็ ยังจ่ายดีอยู่แล้วก็การถอนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถลองไปดาวน์โหลดทำกันดูได้นะครับผมเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ